โอ้หนาวเลยหิมะ ไปว่าปิด วันนี้มีลมนะคะวันนี้มีลมนิดๆลมไม่มาก ลมนิดๆลมไม่มากวันนี้ โอเคไปไปได้อยู่ ปกตินี่ลมแห้งเดินหน้าถอยหลังเลย วันนี้ลมไม่แห้งแค่นี้นะ วันนี้ลมไม่แรง ลองช่วยดู ลมบ่แห้งกับบ่เย็นก็ถ่ายรูปได้โดดไหม ถ้าลมแห้งอะถ่ายรูปบ่ได้โดน ทั้งลมทั้งเย็น อันนี้โอเคอยู่